สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกคลิปแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำตัววัดแรงดันท้ายรางนะครับ แล้วก็วิธีต่อนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ วันนั้นผมได้อธิบายเรื่องจอวัดแรงดันตัวนี้แล้วนะครับ ว่าทำยังไงให้สามารถวัดแรงดันได้ละเอียดขึ้นนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าคนติดตามก็จะสามารถดูตามได้นะครับ คลิปแรกผมจะไม่อธิบายนะครับ อันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับการต่อตัววัดแรงดันในรางคอมมอนเรลนะครับ โดยใช้จอวัดแรงดันตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็ได้เขียนอธิบายไว้นะครับในรถยนต์คอมมอนเรลนะครับ มันก็จะมีรางคอมมอนเรลนะครับ รางคอมมอนเรลแล้วก็กล่อง ECU นะครับ ส่วนตัวนี้ที่ผมเขียนไว้ก็คือในจอตัวนี้นะครับสองอันวัดฝั่งเข้ากับฝั่งออกนะครับ แล้วก็มีกล่องดันรางนะครับ คือส่วนมากที่ใช้กันก็คือต้องมีกล่องดันรางนะเพื่อจะสามารถดูแรงดันครับ ก็คือต้องพ่วงกับกล่อง วิธีต่อก็ตามนี้เลยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะการตัดต่อสายไฟ ถ้าเราไปดูที่รางคอมมอนเรลเปิดฝากระโปรงหน้าเครื่องขึ้นมานะมันจะเห็นเป็นปลั๊กนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะเป็นปลั๊กลักษณะนี้นะครับ มันก็จะมีไฟบวก แล้วก็สัญญาณเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็กาวนะครับ เป็นไฟลบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ วิธีการต่อนะฮะวิธีการต่อ เราก็จะใช้ขั้วบวกขั้วลบเนี่ยนะฮะของตัววัดแรงดันนี่นะจ้ำเข้ากับไฟบวก แล้วก็ไฟลบนะฮะดูตามนะเห็นไหมครับ V ลบต่อข้างบนเนี่ย V ลบ V บวกนี่ V บวก ถ้ามีสองอันก็เหมือนกันครับ ฝั่งเอาฝั่งออก อันนี้ V ลบ อันนี้ V บวก ส่วน VT สังเกตมันจะมีคำว่า VT อยู่ตรงอาจจะมองไม่เห็นสายไฟบังอยู่แต่เป็นสายสีส้มนี้นะ VT ส่วน VT เนี่ยเราก็จะถ้าวัดแรงดันขาออกไปหากล่อง ECU ก็จะจ้ำตรงนี้นะฮะตรงจุดนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จ้ำอีกฝั่งหนึ่งของกล่องดันรางฮะมันก็จะลักษณะเป็นปลั๊กตัวผู้ตัวเมียแบบนี้นะถ้าเราสังเกตได้ เราก็จะจ้ำฝั่งตัวผู้กับฝั่งตัวเมีย สมมติเรามีสองตัวเดี๋ยวนะเรามีสองตัว มี2ตัวแบบนี้นะฮะเราก็เอา VT ตัวหนึ่ง จ้ำ เข้ากับ ฝั่งตัวผู้ แล้วก็ VT อีกตัวหนึ่งจ้ำเข้ากับฝั่งตัวเมีย ส่วนไฟบวกไฟลบจ้ำ ถึงกันทั้ง2ตัวนะครับ จ้ำถึงกันทั้ง2ตัว ลักษณะตาม ไดอะแกรมนี้นะ ที่ผมเขียนไว้ เห็นไหมครับ ก็ตามรูปเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง ต่อแล้วก็สาธิต แล้วก็ป้อนแรงดัน วัดให้ดูนะครับว่า แรงดันมันจะขึ้นลงแบบไหน ครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ลองจำลองให้ดูนะครับ ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ บวกลบ บวกลบนะครับต่อเข้า บวกสีแดงนะครับลบสีดำแต่ถ้าเป็นปลั๊กของในรถยนต์อาจจะไม่ใช่สีตามนี้นะครับ แต่ว่าดูตำแหน่งตามได้นะครับตำแหน่งตามนี้เลยนะอันนี้เป็นปลั๊กของ ตระกูล Toyota Vigo หรือ D4D นะครับจะเป็นปลั๊กลักษณะนี้นะครับ แต่ว่าสายไฟถึงจะเป็น D-Max Titan Navara ก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะฮะ สังเกตดูนะฮะ จะอยู่ตำแหน่งสายไฟเดียวกันเลย บวกลบตรงกันนะครับ จ้ำนะครับจ้ำเส้น สองฝั่งนี้เป็นไฟเลี้ยงจอนะไฟเลี้ยงจอตัวนี้นะครับ จะถึงกัน ส่วนเป็นฝั่งเซ็นเซอร์เราก็จะจ้ำตรงกลางนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ตัวนี้จ้ำฝั่งนี้ตัวนี้จ้ำฝั่งนี้นะครับ อันนี้ผมจะมาลอง ปรับไฟให้ดูนะครับ อันนี้ผมพ่วงกล่องด้านล่างที่ผมทำขึ้นมานะ เป็นระบบ ดิจิตอลนะตัวนี้ อันนี้เป็นโหมดปิดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นฝั่ง output ก็จะเท่ากัน เห็นไหมครับ input กับ output จะเท่ากันตลอดนะ ตอนนี้ผมจะลองปรับโหมดให้ดูนะครับ เรามาดูแรงดันว่าแรงดันฝั่ง input กับ output มันจะต่างกันไหม ผมกดโหมด1ลองปรับ ผมจะจำลองแรงดันขึ้นไปนะครับ สังเกตว่าฝั่ง เซนเซอร์นะครับ ฝั่งเซนเซอร์เนี่ย ไฟ2โวลต์ แต่ฝั่ง ECU ก็คือปลั๊กตัวผู้ ไฟจะต่ำเห็นไหมครับเราก็จะสามารถดูแรงดันได้ว่า ตอนนี้แรงดัน Input เท่าไหร่แรงดัน Output เท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ ปรับโหมดขึ้นไปเรื่อยนะก็จะดูแรงดันได้นะครับว่า มีความต่างศักย์เท่าไหร่นะครับ ก็ ง่ายๆครับนิดเดียว เพียงแค่ดูคลิปแล้วก็ทำตามนะมันไม่ยากครับอันนี้ คือถ้าดูแล้ว ทำความเข้าใจสักนิดนึง ผมว่าทำได้ทุกคนนะ ส่วนไอ้จอตัวนี้ก็หาซื้อตาม Lazada ได้นะตัวละ 30-40 บาทนะครับ ราคาไม่แพงมากนะ เพียงแต่เรามีความรู้สักนิดนึงก็ สามารถต่อใช้งานเองได้นะ เห็นไหมครับเราก็จะสามารถดู output input output เราจะรู้ว่าแรงดันตอนนี้เท่าไหร่ ควรจะจูนเพิ่มเท่าไหร่ควรจะลดเท่าไหร่ ครับ คลิปนี้ก็จะขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม